วัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับการสรุปบทเรียนภาษาเกาหลีจากหนังสือพลัก <laughs> ลิ้นพันกันจากหนังสือเรียนภาษาเกาหลีม.โซลเล่ม 1A นะครับผมวันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ไวยากรณ์ part แรกนะครับผมแต่ว่าเป็นข้อที่2แล้วอันเนี้ยไวยากรณ์อันเนี้ยคือจริงๆอ่ะผมสอนไปแล้วเนาะใน EP คำศัพท์ผมสอนตั้งแต่แรกเลยว่า อึนลืนเนี่ยมันเป็นคำชี้ object หรือกรรมของประโยคนั้นๆนะครับก็คือกรรมคืออะไรกรรมก็คือคำที่ โดนกระทำนะครับผมอันนี้ถ้าใครแบบได้ภาษาไทยก็จะได้เปรียบหน่อยเนาะเราก็จะรู้แบบสถานะว่า คำไหนเป็นประธานคำไหนเป็นกรรมนู่นนี่นั่น โอเคเรามาดูกัน ถ้ากรรมนามตัวนั้นนะครับผม อันนี้ผมขอเรียกว่านามก่อนเนาะถ้านามตัวนั้นน่ะ หมายเป็นนามที่มีตัวสะกดนะครับผมก็ให้ใช้อึล ก็คืออึลตัวนี้นะครับผมแล้วก็ลากเสียงเอาส่วนนามที่ไม่มีตัวสะกดนะครับผมก็ตามด้วย ลึนนะครับผมลึน อึลลึนนามตามด้วยอึลลึนหมายถึง ชี้ว่านามนั้นนะครับเป็นกรรมนะครับผมเป็นกรรมยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเลยนะครับผมจะได้เข้าใจมากขึ้น โอเคคุณ A เขาถามนะครับ지금뭐 해요ตอนนี้ทำอะไรอยู่เหรอคะอันนี้คุณ A เขาถามคุณ B นะครับคุณ B เขาก็ตอบ 한국어ภาษาเกาหลีรึนชี้ภาษาเกาหลีภาษาเกาหลียังไง공부해요เรียน공부해요มาจากคำว่า공부하다นะครับจำได้ไหมที่ผมสอนไป คงบู 공부 하다มันเป็นรากศัพท์ฮาดานะครับผมตัดฮาดาทิ้งเปลี่ยนเป็นแฮโยก็คือจะได้คำนี้นะครับผม เรียนภาษาเกาหลีอยู่ในกรณีนี้คือ ภาษาเกาหลีเนี่ยมันถูกเรียนอยู่ถูกใครถูกคุณ B ก็คือคนนี้เนาะคุณ B เป็นคนเรียนอยู่ จริงๆคือประโยคเต็มๆมันจะมีคำนี้นะครับผมจริงๆชอนึนฉันเนี่ยนะ ฮันกูก็รื่นฮัน ฮันกูก็รื่น คงบูขอเติมตรงนี้แล้วกันคงก็จะเป็นคงบูแฮโยประมาณเนี้ยฉันเนี่ยนะอันนี้เป็นคำชี้ประธานนะครับผมฉันเนี่ยนะภาษาเกาหลี อะไรอยู่ภาษาเกาหลีลื่นก็คือชี้ว่าภาษาเกาหลีเนี่ย ถูกฉันตรงนี้ทำอะไรเรียนอยู่คงบูแฮโยก็คือคำนี้นั่นเองอันนี้คือจริงๆประโยคเต็มนะครับผมแต่ว่าภาษาเกาหลีเนาะเขาก็จะตัดมาฮัลกูก็เรินคงบูแฮโยเราตอบแค่นี้ก็ได้ เรามาดูตัวอย่างข้างล่างนะครับผมตัวอย่างชอนึนเห็นไหมเขามีชอนึนมาด้วยชอนึน คอพิริน มาชอโย มาชอโยนะครับผม มันมาจากคำว่ามาชิดานะครับผม อันนี้เราไม่เคยเจอเนาะ มาชิดา มาชิดา มันเป็นรากศัพท์อะไร เวลาตัดดาทิ้งมันเป็นสระอีนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้ที่เราเรียนไปเนาะ เดี๋ยวผมขอกลับไป ผมไม่ได้อธิบายละเอียดเนาะ ผมก็ไม่ได้พาทำด้วย มันต้องบวกด้วยอโยนั่นเองนะครับผม ก็คือกรณีที่รากศัพท์พอตัดดาแล้วไม่ใช่ r หรือ o แล้วก็ไม่ใช่ฮาดา แต่ว่าเป็นสระอื่นๆนะครับผม เป็น อ เป็น u เป็น e ก็ให้เติมอโยเข้าไปนะครับผม โอเค เรากลับมาที่บทเรียนของเรา มาชิดาตัดดาทิ้ง แล้วยังไงก็จะเหลือมาชีใช่ไหมครับ มาชีบวก อโย ทีนี้มันจะเกิดการปรากฏการควบเสียงนะครับผม ชอ ชีบวกอ มาชีอโย ก็จะเป็นชอนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้เลย มาชอโย โอเค ครับผม สำหรับข้อนี้เนาะ สำหรับข้อต่อไป ข้อต่อไป สตีเฟนคุณสตีเฟนเนี่ยนะ 책을 읽어요 มันมาจากคำว่า 읽다 นั่นเองนะครับผม 읽다 ตัดดาทิ้ง มันเป็นคำอะไร มันเป็นสระอีนะครับ สระอื่นๆก็ใช้ ก็บวกอโยเข้าไปก็เป็น 읽어요 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างด้านล่างนะครับผม ตัวอย่างด้านล่างอ่ะ ผมก็จะไม่ได้เฉลยนะครับ แต่อันนี้คือผมลองทำมา คือผมก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ ไม่ได้ professional ก็คืออันนี้ผมก็ลองทำเองเหมือนกัน เดี๋ยวยังไงทุกคนก็ถ้ามีหนังสือก็ลองไปทำมานะครับผม แต่อันนี้คือ จะดูของผมก็ได้นะครับ ค่อยๆแคปก็ได้นะครับผม แล้วก็ ต้องหัดอ่านนะครับผม เพราะว่ามันเป็นความรู้ใหม่เนาะ มันเป็นภาษาใหม่ ซึ่ง จะบอกว่าไงดีอะ คือมันไม่ได้ใกล้เคียงกับภาษาเราเลยนะครับ โครงสร้างของภาษาเกาหลี ดังนั้นเราต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะครับ ผมอยากจะให้ดูตรงนี้ก่อน ตรง เราใช้ปากกาดีกว่าเนาะ โอเค ถ้าใครแบบ แคปไว้แล้วก็ลองไปจดลองไปอ่านตามก็ได้นะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะมาเฉลยอันนี้ก่อน อันนี้เป็นชื่อคนเราก็ใส่ชื่อคนเข้าไปนะครับ เช่น เมื่อกี้เนาะ สตีเฟนชี สตีเฟนนี่คือ สตีเฟนนี่คือเราจะเจอบ่อย สมมุติก็ได้ สตีเฟนชี 지금 뭐 해요 ก็คือ คุณสตีเฟน ตอนนี้เนี่ย ทำอะไรอยู่คะ แป๊บนึงนะครับ 텔레비전 อ๋อ 텔레비전 หมายถึงโทรทัศน์นะครับผม 텔레비전을 อันนี้อึนนะครับ เป็นคำชี้กรรม ทำอะไร 봐요 봐요 มาจากคำว่า 보다 นั่นเองนะครับผม 보다 ตัดดาทิ้งนะครับผม เป็นสระโอใช่ไหม เข้ากฎข้อไหน เข้ากฎการผันรูปโยข้อที่1นะครับผม สระที่ลงท้ายด้วย r หรือ o จะบวกด้วย อาโยนะครับผม อันนี้เขาก็บวกอาโยเข้าไปเนาะ แต่ว่ามันควบกันก็คือโพดาเห็นไหม เอาคำว่าโพกับอาจริงๆจะเป็นโพอาโยใช่ไหม แต่ว่าเขาควบเป็นพวาก็คือเป็นพวาโยไปเลยนะครับผม อันนี้สำหรับคำนี้ก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับผม ผมก็ลองเขียนไว้แล้ว ทุกคนลองไปเขียนตาม แล้วก็เอาไปหัด เอาไปฝึกอ่านดูนะครับผม ผมอยากจะให้ดูฝั่งนี้ก่อน แล้วก็เขาก็จะให้โยงตามว่ามันสอดคล้องคำศัพท์คำนี้มันสอดคล้องกับ คำนามคำไหนกริยาฝั่งเนี้ยมันสอดคล้องกับกริยาคำไหนอย่างเช่นคำแรกเนาะเขาก็ให้มาแล้วก็คือ โพดาผาโยก็คือดูเทเลบีนะครับผมเทเลบีจอนเทเลบีจอนหมายถึง โทรทัศน์นะครับผมกำลังจะบอกว่า television <laughs> โอเคคำนี้ก็คือ 사다นะครับผมซื้อ 먹다เป็น 먹어요 นะครับกิน 마시다เป็น 마셔요 ดื่มนะครับผม 읽다 เป็น 읽어요 หมายถึงอ่านนะครับผม 배우다เป็น 배워요 นะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เห็นไหมแพ แพอูอูบวกกับมันเป็นสระอูใช่ไหมครับผมมันต้องบวกด้วยอโยนั่นเองก็เขาก็เอามา ผันด้วยกันนะครับผมก็ อูบวกกับอ ตัดตัว อีอึงทิ้งก็จะเป็นวอ แพวอโยนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองแล้วแพวอโยมันควรคู่กับอะไรควรคู่กับ เทควันโดไหม เทควันโดรืนแพวอโยเรียนเทควันโดอยู่อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ผมหัดทำเหมือนกันนะครับผมก็ยังไงก็ลองเขียนตามแล้วก็ไปหัดอ่านดูได้นะครับผม อันนี้ผมก็เฉลยไปแล้วเนาะ ฮัลกุกอภาษาเกาหลีพิซซ่าหมายถึงพิซซ่านะครับผม โพดาหมายถึงดูหรือเห็นนะครับ 사다หมายถึงซื้อ 먹다หมายถึงกิน 마시다หมายถึงดื่ม 읽다หมายถึง อ่านนะครับผม 배우다หมายถึงเรียนนะครับผม โอเคยังไงก็ไปลองทำกันมานะครับ โอเคเดี๋ยวผม ถ้ามันชัดอะลองแคปของผมไปตามดูก็ได้ถ้าคิดว่ามันถูกนะครับผมก็ช่วยผมตรวจทานดูด้วยถ้าไม่ถูกก็ ต้องขออภัยด้วยจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นผมก็หัดทำเหมือนกันกับทุกคนแหละเนาะแต่ว่าผมก็แค่อยากทำสรุปมาดูเฉยๆ